โก้คู่กับแบงค์ อ่ะโก้คู่กับบอม แบงค์พี่
เราลอง
ฝั่งนี้
ไม่หรอก ลงไม่ได้
เขาหลอก
เขาถ่ายกัน
เอาแค่เขาเดียวหลอก
ใครหลอกเนาะ
ที่เขาบอกว่าเขาตีคู่กันแกแล้วเขาก็เลยส่งเพลงไปแล้วก็โดนหลอกอีกแล้ว ริมโน้ต
ถ้าบอกว่าโก้อะไม่เลยไม่เห็นภาพเลยอะ
แน่ๆมาแล้ว
ตอนไหนอะจัง พี่ของข้าวนะ
อ๋อ
ใช่ว่ะ
อยากเห็นเลย
ไม่เขาบอกว่าต้องทำนั้นเราเห็นภาพได้แต่ว่าเขาบอก
เฮ้ยเธอคู่กันเจอพี่เดียวหนูนะพี่เดียวสนุกได้สนุก
ได้
พี่เล่นกับพี่เดียววันนั้นหน้ากระแพงเลยอะ
ต้องการ
เออ มีบังไหมนะ
เบล เอาเบลแล้วก็โก้เทมเดี๋ยวพี่หาคู่ให้เบลก่อนเอาหนักกว่าพวกแกฉันหนักกว่า
คืออะไร
แล้วอีโอนอ่ะ ก็เซฟฉ่ำจ้ะแล้วนี่ก็เข้าหน้าจ้ะฉันหลบอย่างเดียวเลย
ต้นสลันเหรอ
เอาแน่นอน buddy ฉันมันเป็นสายแบบว่า
ของเมื่อวันเสาร์
ใช่จ้า buddy ฉันมันเป็นสายแบบว่า นั้นอยู่แล้ว วาดคอ วาดคอ
เราเหรอ
ก็พูดออกไปสิ
ซ้อมเหรอ ไม่ให้ได้ตั้ง ถ้าจะเก็บไว้ให้ตัวเองเลย ที่คนไหนตามฟังที่กระดำใช่ไหมฝั่งไหน
ใช่ใช่ พอบอกพี่จะดำคือมีสามคนนะ
ที่ดำสุดเลย ขอปิดแมปได้เลย
ตามหาพี่ต่อค่ะ พี่ต่อ เทมตอนนี้คู่เทมอยู่ประมาณไหน ประมาณเทมแค่พี่
ทำว่า ประมาณเทมยังได้อยู่ได้ได้
จะตามหา
โอ้ย
เธอ โกโก้คนนี้เธอตรงข้ามที่คู่กันสองคนอ่ะเธอชนะปะ
เกมไหนเกม
เออ
คู่
เขาตีประมาณไหน
ที่เสื้อฟ้าตีประมาณฝั่งน้องคาราฟ้าตีเรา
อีกคนชนะ ใช่ไหม
น่าจะใช่มั้ง
เสื้อฟ้าหนักกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ก็มาจุ่ม
มาจุกเบากว่าเสื้อฟ้าหนักกว่า แต่มันนะเมื่อกี้ แกไปทำเขากิ้งผู้หญิงผู้หญิง
เอาเราไม่ได้ทำพี่คนนั้นทำ
อ๋อพี่วินชื่อพี่วิน น่าจะได้อยู่เดี๋ยวเอาพี่วินอะคู่กับเกล เพราะว่าเขาบอกกับแกใช่ไหม
อันไหน น่าจะหนักกว่าด้วยแต่ว่าได้อยู่
เอาไปตบโอเคโอเค
สามารถ
วันนี้เครียดก็เลยหาคนตบ
อุ้ย คือเป็นที่
มันไม่ได้เล่นเองอะเหรอ
สนามอารมณ์เหรอ
มันไม่ได้เล่นเองอะเหรอ
คืออะไรเนี่ย
ไม่พี่ไม่รู้จักใครเลยอะแล้วพี่ก็เครียดไงพี่ก็เลยหาคนไปตบ
คือจะต้องเป็นสนามอารมณ์เหรอ
คือสนามอารมณ์
อาจจะไม่ใช่ตบเห็นแววว่าเทมมุด อยู่ข้างหน้าเทมอาจจะมุดอยู่ข้างหน้าแล้ว
นะ
go go
เขาคัดเสิร์ฟยาวนะให้ผมสั้น ถ้าเสิร์ฟสั้นเข้าไม้บางหน้าไว้ค่ะ อย่าพังจะลืมไป เล่นด้วยเมื่อกี้
พี่เลยพี่ไหนคะ
ก็มีหลายสองสามลูกแรกอะคือโคตรแบบว่า แล้วลูกนั้นที่โดนฝรั่งโคตรเมมเมื่อกี้เราจะได้ เมมเก่าจริง
มีลูกซ่อมบ้างไหมครับ
รับผู้ชมหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
สนุกนะเธอนั่งเขานั่งเชียร์ทุกคน FC ออจราออจรา
นปตท
อจรา
พี่หลิวเข้ามาประมาณเอ็นลบเนาะ
อหว
เคตา
ตลดค
พี่หลิว เอาไปเตอ เอาไปเตอ
ต้องมกราห้องสองห้องสิงหาเลย
มีก็อยู่จัด เอาหอบอลเหรอ
สุดๆ มันไปกินพักผ่อนเลยปะ
เฮ้ยเอาสิเอาสิมึงกล้า
เฮ้ยตอนเที่ยงคืนเปิดอีกรอบ
ฮะ
มันจองออนไลน์ไม่ได้
อ๋อ
ถ้าหล่อนกล้าชวน
ให้ดูอะไรตอนนี้ดู
พักผ่อน
ดูคิวฮอตสปอตแมนว่ามันจองได้ไหมตอนนี้มันปิด
ใช่ใช่
จองออนไลน์
ตอน
คุยก็ดีนะพี่ไอไปวัดตอนกลางคืนไม่มีคน
ต้องเข้าวิคนไหนว่างมีคนไหน
สอง
ฟ้าก้าค่ะฟ้าก้า ฟ้าก้าขอของครับ
ตัดฟัน ตัดฟัน
สัตว์เหมือนสัตว์
เหมือนน้องขนาดนี้
เหมือนตอนฉันเห็นนะเขาตอนแรกอะลุคเขาคือเดิมมากอะแล้วรูปร่างพอๆกัน
แต่เขาผอมกว่าเรา
แล้วใส่แว่น
ถ้าสมัยเป็นแล้วมันจะเท่านี้
ไม่นั่นแหละแต่ว่าแบบรูปลักษณ์อะนึกถึงเธอมากอะ
ถ้าเขาดูดีกว่า
จริงเหรอเธอตี
ถ้าเขาสวย
เออฉันว่าเธอตีดีกว่าแต่ภาพมันสวยกว่า
ไม่รู้เขาคมกว่า
อืมใช่ใช่เขาลูกเอาลูกเขาลูกลงคมมาค่ะ แต่ว่าเขาพลาดเยอะกว่าเธอนะฉันว่าเธอตีแม่นกว่า อืม ลูกเดียวลูกอะไรแล้วก็
ต้องถือคติแค่ว่าตีดีกว่า
<laughs> นั่นแหละเขาแบบลูกเดียวลูกอะไรเขาพลาดบ่อยกว่า
เขาชอบหลอก
อืม
อยาก ออก ยอม
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เบอร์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 
นิ้วได้ไหมคะ
<laughs>
แป๊บนึงค่ะจะลงก็ได้นะเรื่องลงก็ได้
แล้วเขาก็ด่าเราว่าติดเออเรียนนี้พูดอะไร
ไม่รู้พูดอะไร
กูออกอุทธรณ์ไม่ได้ ติดเหลืองติดแดง
ที่ใส่ที่ใส่
ขอบคุณครับ
เราเรียกอะไร
ก็ลุก
ตรงเลยนะ
อุ้ยเร็วว่ะเพิ่งได้ตีกี่เกม เดี๋ยวเพิ่งหมดนะคะคุณหนุ่มยอม
เกมต่อไปนะเกมเช้า
จริงแล้วก็ไปอาบไม่อาบ คืออาบล้าง
เอาหมอ ไม่อาบอะไรเลยไม่ทำอะไร ฉีดสเปรย์ดับกลิ่น มันมีสเปรย์สีเท้าของแต่
ๆอ๋อนี่มีของอันนั้นแหละที่เคยใช้อะ เออนี่ก็จะหมดละ
แล้วมันฉีด
มันสีเท้าได้ด้วย นี่ว่าจะซื้อแป้งหอมมาใช้อยู่เพราะว่านี่กินเหม็น ที่ไม่ออกเท้าเยอะมาก
ฉีดยากอะมันหอม
จริงเหรอ
ค่ะ
แค่เดินไปแบบแค่นั่งรถไปหมอก็อันเนี้ยหรอ
ลงต่อได้เลยนะ ต้องร้อนแล้วเดี๋ยวดับ
เออไม่ได้ค่ะที่
เดี๋ยวมันหนาวแล้วดับ
นี่แซงคิวไม่ได้ค่ะมีปัญหา
เขาบอกให้เจอ
อ๋อ
อุ๊ยเที่ยงคืนโจ
ไม่ได้หรอ
โจ
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว มีคนมาจอง
โคตรเที่ยงคืนแล้ว
ว้าย
เหมือนเธอนั่นแหละ
แบบเล่นเกม
หมายถึงหมายถึงไหน
อืม
ใครรู้
น่าติด
แล้วเขามาเขาไม่เคยเจอใครเลยนี่เขามานี่มาตอนตีนี่ว่าเจอเยอะแบบนี้
มาคนเดียว
เออมาคนเดียว
ที่ไหน
หึ
เขาลง
น่าจะลงนะ
เกิด
แต่น่าจะมี ระยะชน
ต้องไปลงถึงเลย
สีส้ม
อย่างนี้ไง ดูว่าลงตอนไหน
อ๋อ
แต่วันนี้คนน่ารักนะไม่ค่อยเรื่องเยอะ หมายถึงว่าเขาพูดด้วยแล้วเขาไม่เรื่องเยอะคือคนก็ไม่ค่อยมาเรื่องเยอะสำหรับวันนี้คือไม่เรื่องเยอะเหมือนวันนั้นอะ บอกว่าพี่โอพี่โอพี่โอว่าทำไมพี่โอถึงไปอีแก๊งไหน ยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้แกฟังใช่ไหม
พี่เดมบอก
เล่าให้น้องโก้ฟังแล้ว
ก็ปากันรอบหนึ่ง
โดนฉ่ำปะ
ปากันเป็น เขาจีจบยัง
โอเค จัดแมตช์พิเศษให้เลยค่ะเดลโกโก้เทปนี้ค่ะ
ไม่ไหวเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
สองลูก
เดลตบอีนี่หน่อย
อย่าอย่าอย่าตบโกโก้นะพี่ นี่เป็นสนามอารมณ์มาก
แต่ระเบิดจริงๆนะคะ
ตัวอะไร
นะครับเหลือของผมกับของพี่เสื้อฟ้าคนละเหรียญ
ได้
ข้อไหนข้อไหน เจ๊แพนข้อไหน
ปีใหม่ก็ได้ปีใหม่
มาได้จริงๆต้องไปวันนี้เลยพอดี
ง่ายแล้วมาเลย
ไอ้มาแต่2 ทุ่ม
2 ทุ่มก็ลงแล้วก็ลงกับต่อ กับปอกับป้า ไม่
เจ๊กาลา
อะไรกิน กินอยู่
เป็นน้องโ
แล้วก็หรอ
เอา
บ้าน
เดี๋ยว
แม่ไม่รอแล้ว
เฮ้ยเชี่ยเนี่ยกระเป๋าตังค์นะมีตำรวจไม่จับเราเนี่ย แล้วแอมไม่เคยพกกระเป๋าตังค์
อ่า
ไม่มีอาจารย์ไม่เขาขี่อยู่ในนั้นอะ
เท่าไหร่นะครับ120
ที่ไหนกระเป๋าตังค์หรือว่ามันอยู่ในนี้แล้วมันหายไปแล้ว
เดี๋ยวให้30
กระเป๋าตังค์หาย เห็น175 พี่เจ๋งพี่เจ๋งพี่เจ๋ง มาพี่ อ๋อจะเดินใช่ไหม
ไม่ใช่อีกเกมนึงบอกว่าอันนี้หน่อยก็ได้ปังนิดนึงก็ได้ตีได้อยู่ใช่
หนักกว่านี้เนาะโอเค พี่จ๋าพี่วิวกับพี่มอสปะ
ใช่
ชื่อวิวกับมอสเนาะ
ใช่
เจอดำได้ไหมพี่
เจอใคร
เจอฝรั่ง
ฝรั่งมันยืนหน้าเยอะแฟนผมเสิร์ฟหน้าเดี๋ยวโดนตา
อยากเจอดำ
อ้าวเหรอ
ใช่ เขาเสิร์ฟนี่ไม่เป็น เสิร์ฟโป๊กอย่างเดียว <laughs> แต่มันยืนคิดอย่างนี้เสียวเอาคนอื่นก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ วิวมอส พี่เจ๋งเงินสดเหรอจ๊ะ ร้อย เงินสดเหรอจ๊ะ
ครับพี่เจ๋งเงินสด110
เมื่อกี้แกเจอใครเลยอะ
เออชื่ออะไรมา
จ๋า
มาคนเดียว
ใครอ่ะ
มา
อ้าวใครอะมา แก๊งฟุกไง แก๊งฟุกอ่ะ ฟุกที่มากับเกมมี่วันนั้นน่ะ ก็หมายถึงคือเขาเป็น
อ๋อ
รายการจัดแข่งพิเศษอะไรอ่ะแต่ก็จอยทุกคนน่ารักทุกคนนะ เดลก็น่ารักน่ารักนิสัยดีหมดเลยเป็นมึนอ่ะที่แบบไม่เรื่องเยอะมึนอ่ะพวกเนี้ยไม่เคยเรื่องเยอะตียังไงก็ได้เดลอะมาตอนแรกอ๋อแอให้ลงเอ็นลบไปด้วยปะพี่เดลค่ะ ตอนแรกๆอ่ะ วิ่งไม่ได้เลยมาแกคุณเจ๋งวะ
อ่า
ที่ยังกระเพกกระเพกเลยอ่ะไม่ลงเอ็นลบก็ไม่ได้พูดอะไรอ่ะพี่เจ๋งสวัสดีค่ะ
ครับ
อ๋อเป็นนามชื่อเจนนะพี่โอเค
ถ้ามาคนเดียวอย่างนี้ครับมันด่า
อ๋อเจนโอเคพี่เจน
อะไรนะ
พี่เจ๋งถ้ามาคนเดียวจะใช้ code name ว่าเจนนะพี่ เพราะว่าพัดด่าว่าพี่เจ๋งต้องลงชื่อนะ คือแอร์บอกพัดว่ารบกวนลงชื่อด้วยเพราะว่าแอร์ต้องจองคอร์ดมันจองคอร์ดไม่ทันแล้วพัดมันก็เลยไปบอกพี่เจ๋งว่า ต้องลง